สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจรถครับรถกระบะมือสองนะครับทุกคนทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับศูนย์รถเข้าใหม่นะครับกับทางมิพยนต์ครับก็ดีเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมพามานะครับอัปเดตสต็อกรถครับที่นะครับสาขาครับที่นะครับหนึ่งนะครับซอยศรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนะครับมีนบุรีนะครับคลิปนี้ครับผมพามาครับอัปเดตสต็อกครับรถเข้าใหม่ครับที่เป็นรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูนะครับตัวเตี้ยยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมของตัว Toyota ครับที่เป็นตัวรุ่น Prerunner นะครับหรือรุ่นของตัวแบรนด์ Isuzu นะครับผมพามาอัปเดตครับสต็อกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับต้องบอกก่อนนะครับเรามีนะครับด้วยกันนะครับสามสาขานะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับอ่าสำนักงานใหญ่ครับสาขาหนึ่งครับที่ซอยศรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับกรุงเทพนะครับและจะมีสาขาตรงข้ามครับซอยเก้าสิบห้านะครับและล่าสุดนะครับเราเปิดสาขาสักกันใหญ่ครับสาขาที่สามครับที่เส้นสุวินทวงศ์นะครับสี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ผมพาอัปเดตครับที่สาขาหนึ่งครับซอยศรีไทยหกสิบแปดครับมาเริ่มกันเรียกที่ขั้นแรกก่อนเลยนะครับใครกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูนะครับแบรนด์รองยอดนิยมตัวรุ่นนิสสันครับนาวาร่า Black Edition คันนี้ครับเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปคันนี้นะครับผมบอกเลยคันนี้ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โล ราคา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับเป็นงานไฟเตอร์ครับของตัวหลอดลูกแก้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ daytime มีให้เรียบร้อยต้องบอกก่อนนะครับรุ่นของตัวนาวาร่านะครับได้ตกแต่งงานดีไซน์ด้วยงานสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ที่มาและที่สำคัญเลยนะครับคันนี้ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับต่อมาครับหรือกำลังใครกำลังมองหากระบะครับแบรนด์หลักครับของตัว Toyota Revo นะครับผมก็มีให้เลือกครับเป็นตัวสี่ประตูครับตัว Prerunner สองจุดสี่ อี คันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับผ่อน rate อยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆท่านครับหรือครับลาวาร่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะครับ หรือใครต้องหาครับรุ่นของตัว cab นะครับผมก็มีครับมาให้เลือกครับคันนี้นะครับให้เป็นงานสีขาวเป็นงาน cab ออโต้นะครับตัว Prerunner นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ช่วงล่างใหม่ครับตัว Superflex ครับต้องบอกก่อนว่าช่วงล่าง Superflex คันนี้นะครับได้นะครับ ช่วงล่างที่ดูนุ่มมากขึ้นวงเลี้ยวดีมากขึ้นนะครับไฟหน้าเบอร์เจอร์ครับปอลูกแก้วเรียบร้อยนะครับดีคาเพราะก็จะด้านหน้าครับโฉมใหม่นะครับเรียกว่าโฉมหน้าหมูป่าไฟตัดหมอกปีมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลนะครับ หรือใครกำลังมองหาครับรถครับไว้ใช้งานนะครับรถกระบะนะครับเป็นตัวนะครับตอนเดียวนะครับผมมีนะครับคันนี้มีอ่า โตโยต้าครับโทษทีครับโตโยต้าไฮลักซ์แชมป์คันนี้ครับเป็นงาน food truck นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับได้ปีใหม่ๆคันนี้คือสภาพนะครับราคาประหยัดไปกว่าออกใหม่ไปกว่า สองแสน บาทเลยนะครับกับราคาคันนี้ครับอยู่ที่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน โลนะครับคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานบรรทุกของแน่นอนนะครับให้ดูภายในนะครับของตัวงานด้านหลังนะครับสภาพด้านหลังนะครับคันนี้ถือว่าได้พื้นที่ของตัวใช้สอยภายในนะครับตกแต่งด้วยงานนะครับให้ดูนะครับ เป็นงานออฟโรดนิดนึงนะครับด้วยงานครับที่เป็นนะครับตัดด้วยงานสีส้มนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกียร์ออโต้คันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับสภาพเบาะหนังเดิมสวยเลยนะครับคันนี้ราคา สี่แสนนะครับ เก้าหมื่นนะครับ เก้าพัน บาทนะครับหรือครับหากระบะนิสสันนาวาร่านะครับคันนี้เป็นรุ่นของตัว Carnival นะครับคันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลตกผ่อนประมาณครับอยู่ที่ประมาณอ่า หกพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของรถแก้วเหมือนกันนะครับคันนี้จะแตกต่างรุ่นของตัว Black Edition นะครับด้วยงานคันนี้ติดตั้งงาน roll bar ให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ให้ดูงานภายในก่อนนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังแล้วนะครับตัดด้วยงาน two-tone ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ touchscreen ของตัว Kenwood มีให้แล้วระบบแอร์ออโต้นะครับคันนี้กล้องมองหลังมีให้ครบกุญแจ keyless นะครับปุ่ม Engine Start Stop มีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ติดตั้งงาน roll bar ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถัดขึ้นมานะครับผมพามาดูนะครับโฉมใหม่ๆเลยคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นครับ Revo นะครับคันนี้ สองจุดสี่ นะครับคันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับโฉมหน้าใหม่แล้วโฉมหน้าหมูป่าต้องบอกก่อนว่าคันนี้ติดตั้งงาน Carryboy มาให้เรียบร้อยนะครับภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังและเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานนะครับที่เป็นตัวท็อปนะครับคือตัว High หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้กุญแจ keyless ปุ่ม engine นะครับคันนี้หน้าจอแบบใหม่ครับคันนี้ทำให้ดูเสียงสภาพสมมติดีมากขึ้นระบบ Air Auto นะครับเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้านะครับเรียบร้อยคันนี้นะครับราคาดีนะครับอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นครับ หรือครับใครครับที่ชอบสาวกสาย Isuzu นะครับผมพามาดูนะครับคันนี้เป็นตัวครับ Isuzu นะครับ D-Max นะครับน่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดนะครับเก้า ตัว Z ครับคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นงานสีดำนะครับต้องบอกก่อนว่าการดีไซน์ของเจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้นะครับตัดด้วยงานเขี้ยวยักษ์นะครับรุ่นของตัว Z นะครับจะแตกต่างนะครับรุ่นของตัวที่เป็น Z Package นะครับเขาจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับนี้จะตัดด้วยงานที่เป็นงานสีเทาด้านบนนะครับไฟตัดหมอกปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านมาด้านข้างให้ใหม่เรียบร้อยล้อแม็กปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เรียบร้อยนะครับให้ดูงานภายในก่อนนะครับภายในจะเป็นงานเบาะหนังนะครับหน้าจอ touchscreen พวงมาลัย multifunction ครับมีให้เรียบร้อยระบบแอร์ manual นะครับคันนี้ด้านหลังของตรงงานเบาะต้องบอกก่อนว่าการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้นะครับออกแบบให้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงาน Air Console ด้านหลังนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับต่อมาผมพามาดูนะครับนิสสันนะครับนาวาร่าคันนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับใครหาเกียร์ธรรมดาสี่ตัวใช้งานตัวรุ่นนี้เป็นตัว Black Edition นะครับให้ดูงานภายในนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ราคา สี่แส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบแปด ครับไมล์เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับในราคาที่ผ่อนเรทสบายครับผ่อนเรทอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับเท่านั้นครับนะครับเลขทะเบียน หกขอไข่ททหาร ห้าสองสามหนึ่ง ของกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนตรงงานนะครับแคปเตี้ยนะครับคันนี้นะครับเป็นงานแคปเตี้ยตัวเกียร์ธรรมดา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นของตัว Revo สองจุดสี่ ตัวมิดคันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับที่สำคัญนะครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด สภาพสวยเดิมนะครับเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบนะครับโครงสร้างจากบริษัทของทางชิคนะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้เรื่องของตัวโครงสร้างครับเรามีแพลตฟอร์มของตัวรายละเอียดรถครับให้ดูนะครับไม่ว่าลูกค้าครับจะอยู่ต่างจังหวัดครับหรืออยู่นะครับกรุงเทพหรืออยู่ที่ไหน เรามีบริการของการจัดส่งนะครับเจ้าที่นะครับเป็นเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับอัตราเกรดดอกเบี้ยของเรานะครับรถมือสองครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวด และก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์นะครับให้ทั่วประเทศนะครับเรามีบริการของการบริการฉุกเฉินครับรีสมาร์ทให้ลูกค้าหนึ่งปีนะครับต่อมาผมพามาดู Isuzu D-Max คันนี้นะครับนะครับผมพาดูข้างด้านหน้าก่อนนะครับ D-Max คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี ยี่สิบ นะครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านี่คือสภาพสวยเดิมเป็นงานขาวมุกเลยนะครับกระจกด้านหน้านะครับเป็นงานเขี้ยวยักษ์สองชั้นคันนี้นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับล้อแม็กครับเปลี่ยนดีไซน์บ้านหน้าใหม่ครับให้ดูสภาพผิวพรรณเป็นงานขาวมุกนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับงานประกายนะครับของตรงงานครับกลางคืนนะครับคันนี้ซ่าสวยเดิมนะครับให้ดูงานภายในนะครับภายในนะครับจะได้เป็นงานครับเบาะหนังนะครับสีนะครับดำนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction เราบอกล็อกความเร็วมีให้แล้วนะครับหน้าจอ touch screen กล้องมองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยเลยนะครับผมพามาดูด้านหลังของตรงงานเบาะแอร์คอนโซลมีให้เรียบร้อยสภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับเป็นงานทรงสปอร์ตเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับให้ดูด้านท้ายนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับเรียบร้อยดีไซน์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาถัดไปผมพามาดูนะครับรุ่นของตัว Revo นะครับโฉมหน้าใหม่ผมมีมาให้เลือกแล้วประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Revo นะครับ สองจุดสี่ นะครับตัว High แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับไมล์เพียงแค่แสนเดียวนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับต่อก่อนเลยคันนี้นะครับตัวท็อปสุดรุ่นครับของตัวรุ่น Revo เลยนะครับภายในนะครับคันนี้นะครับได้เป็นงานปรับไฟไฟฟ้าแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้นะครับล็อกความเร็วมีให้เรียบร้อยหน้าจอแบบใหม่งาน Air Auto นะครับระบบเกียร์อัตโนมัติหก speed Eco Mode Power Mode มีให้เรียบร้อยพร้อมติดตั้งครับหน้าจอนะครับกล้องมองด้านหน้าบันทึกให้ติดตัวเรียบร้อยแล้วคันนี้ครับด้านหลังนะครับผมพาไปดูด้านหลังนะครับแอร์คอนโซลมีให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเบาะด้านหลังสภาพสวยเดิมเลยนะครับด้านท้ายนะครับดีไซน์ด้านหลังเป็นงานใหม่แล้วที่เป็นงาน แอล อี ดี นะครับผมบอกเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะนะครับสี่ประตูนะครับตัวแคปครับยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับตัวเตี้ยนะครับผมมีให้เลือกนะครับมากกว่าร้อยคันนะครับ สามารถโทรมาทางเบอร์ด้านล่างนะครับหรือติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์สี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือเงื่อนไขครับทางนั้นครับต่างๆกับทางผมก่อนได้เลยนะครับนะครับของเรานะครับมีสต็อกให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับรถเก๋งนะครับแล้วก็รถกระบะนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับหรือรถครอบครัว พี พี วี นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ครับ Toyota Fortuner นะครับหรือครับพวก Isuzu Mu X ครับผมมีครับตัว สามจุดศูนย์ ของตัวขับสองนะครับของตัวปีสิบแปดให้เลือกอีกประมาณ ยี่สิบ คันเลยนะครับสามารถทักแชทนะครับหรือว่า add ไลน์ทักตามเบอร์โทรด้านล่างครับคันนี้ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขไฟแนนซ์ต่างๆครับทางผมเซเมงได้เลยครับผมดูแลเคสตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องศูนย์รถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับนะครับช่องนี้เป็นช่องที่อัปเดตของตัวรถ พี วี ครับเจ็ดที่นั่งนะครับและรถ segment ที่เป็นรถกระบะนะครับผมจะพามาอัปเดตนะครับในช่องนี้คันต่อไปนะครับวันนี้ครับน้องเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ